สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้ คลิปนี้ก็มานำเสนอฟุตบอล FA คัพรอบ 4 ทีมสุดท้ายนะครับถ้วยเก่าแก่ของเกาะอังกฤษนะครับ100 กว่าปีแล้วครับ ก็จะคิกออฟกันในปลายเดือน เมษายนนะครับ ตรงกับวันที่ 26 และ 27 นะครับวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับตามปฏิทินนะ ก็เตะในเวลาเดียวกันนะครับแต่ว่าคนละวัน 5:15 น.นะครับเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศหรือรอบ 4 ทีมสุดท้ายแล้ว หักด่านเข้ามากัน แบบสุดๆเลยก็ตามชื่อชั้นเนี่ยมีแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเรือใบสีฟ้านะครับที่เป๊ปกาวิโอลานำทีมเข้ามาในรอบรองชนะเลิศได้นะครับคล้ายกับปีที่แล้วนะครับไปชิงกับแมนยูก็แพ้แมนยูไป นะครับนั่นคือถ้วย FA คัพเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ทีมเต็งก็นี่แหละมีแมนซีเนี่ยที่เข้ามา แล้วก็ มีนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับที่ทำผลงานได้ดีมากๆเลยในล่าสุดก็นูโน่เขาก็ได้รับรางวัล โค้ชยอดเยี่ยมประจำเดือนอีกแล้วอะไรมาเนี่ย ก็สมราคาครับสมราคาอเมรี่น่าจะให้อยู่บ้างนะครับเนี่ยแอสตันวิลล่าในผลงาน ก็สุดๆเหมือนกันนะเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายของ ACL นะครับเนี่ย ก็คู่แรกเลยนะครับคริสตัลพาเลสนะครับ จะเปิดเซลเฮอร์พาร์คเนี่ยต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับ ทีมจากวิลล่าพาร์คนะครับมาเยือนคริสตัลพาเลส FA ครับก็เท่าที่ทราบ กันเป็นอย่างดีนะครับก็คือรอบเดียวรอบนี้เนี่ย หรือรอบต่างๆหน้าแมตช์เดียวจบนะครับ เสมอต่อเวลาทำอะไรก็ไม่ได้ก็ชี้ชะตากันด้วยกันดวลจุดโทษไปเลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ นั่นคือฟุตบอล FA คัพนะครับ ดังนั้นลองดูว่าคริสตัลพาเลสเนี่ย จะสร้างโปรไฟล์ให้กับตัวเองได้หรือไม่นะครับทีมตัวเองได้หรือไม่นะครับเข้าไปชิงชนะเลิศ FA คัพได้หรือไม่โปรดติดตามนะครับ วันเวลาก็วันเสาร์ที่ 26 นะครับ 23.15 ตรงตามวันเวลาในประเทศไทยนะครับ ก็ข้ามมาอีก1วันนะครับคู่ที่2นะครับในรอบ4ทีม เจ้าป่านะครับ ที่ 3 ของพรีเมียร์ลีกณขณะนี้นะครับ Nottingham Forest นะครับ ต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโอ้ ถ้าไปเยือนซิตี้กราวเนี่ย แมนซีประมาทไม่ได้นะครับประมาทไม่ได้นะครับ ก็ในล่าสุดเนี่ยเดอะบอยเควินเดอะบอยแถลงว่า จะอำลา เรือใบสีฟ้าในฤดูกาลนี้ไปเรียบร้อยดังนั้น นัดนี้ทัวร์นาเมนต์นี้ถ้วยนี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่ต้องตั้งใจนะครับเดอะบอยก็หลังๆก็ แกก็ฟอร์มหลุดๆไปอยู่แล้วแหละเพราะว่าด้วยอายุอานามมันไม่มีใครอยู่ยงคงกระพันหรอกเพราะว่า ระบบกีฬาทางเส้นทางกีฬาเราทราบดีอยู่แล้วไม่ว่า กีฬาชนิดไหนก็ตาม เดอะบอยก็อาจจะเราอาจจะเห็นที่ซาอุดีอาระเบียหรือสหรัฐอเมริกานะครับก็แล้วแต่นะครับถ้า เขาพอใจไปค้าแข้งที่ไหนเขาก็จะไปที่นั่นนะครับ แต่เดอะบอยเนี่ยถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ ของทีมเรือใบสีฟ้าเลยครับโอ้สุดๆเลยครับ ดังนั้น แมนเชสเตอร์ซิตี้หรือเรือใบสีฟ้าคงต้องพยายามเต็มที่นะครับในที่ไปเยือนซิตี้กราวด์ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะ หักด่านในถิ่นซิตี้กราวด์ได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ดังนั้น เต็มที่นะครับดังนั้นมันหยดเต็มที่นะครับติดตามรับชมรับเชียร์ไปด้วยกันนะครับผมวันที่26และ27เมษายนนะครับฟุตบอล FA คัพอังกฤษฤดูกาล 2024-25 ใครจะเข้าไปเป็นคู่ชิงชนะเลิศ เดี๋ยวรับทราบกันในวันดังกล่าวนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ